ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายนั้น เราจะต้องฝึกนิสัยใหม่ ให้เป็นคนที่มีใจเยือกเย็น ใจใสๆ ใจสบายๆ อย่างเยือกเย็น อย่าเร่งร้อน ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปมีความตั้งใจมากเกินไป แม้ว่าส่วนลึกๆของใจเราอยากที่จะเข้าถึงพระธรรมกายจริงๆ เราอยากเห็นพระธรรมกายจริงๆ เพราะเราได้ยินได้ฟังผู้ที่เข้าถึงพระธรรมกายแล้ว เขาพูดกัน เขามีความสุข เขามีความเบิกบาน เราก็อยากที่จะเข้าถึงเหมือนกับเขาบ้าง ส่วนลึกๆ ก็ยังเกิดความรู้สึกอย่างนี้ แต่ก็ต้องให้มันอยู่ในส่วนลึกของใจนะจ๊ะ ความอยากที่จะได้ อยากที่จะเป็น อยากที่จะเป็นพระธรรมกาย ความอยากอย่างนี้ ให้มันอยู่ส่วนลึกๆ แล้วพยายามหักห้ามใจ ที่จะเผลอทะยานอยากได้เร็วๆ เห็นเร็วๆ พยายามหักห้ามใจเอาไว้ โดยการทำใจให้ใส ให้เยือกเย็น แล้วก็สอนตัวของเราเองทุกๆครั้งที่ปฏิบัติธรรม ทุกๆวันว่า การวิวัฒนาการ หรือการเจริญเติบโตของสรรพสิ่งทั้งหลาย มันก็จะต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่างเช่นเราปลูกต้นไม้ เมื่อเราฝังเมล็ดลงไปในดิน หน้าที่ของเราเพียงแต่รดน้ำให้มันทุกวัน ส่วนการเจริญเติบโตก็เป็นหน้าที่ของเมล็ดผลไม้นั้น ซึ่งมันจะเจริญเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป เราก็มีหน้าที่รดน้ำไปทุกวัน ความเจริญเติบโตก็เป็นหน้าที่ของต้นไม้ ทำไปอย่างนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผลแห่งความเพียรของเรา จะปรากฏเกิดขึ้น ต้นไม้นั้นก็ให้ดอกให้ผล การเจริญเติบโตของร่างกายเราก็เช่นเดียวกัน เราก็รับประทานอาหารแบบค่อยเป็นค่อยไป ร่างกายก็ค่อยๆเจริญเติบโตทีละเล็กทีละน้อย เราสังเกตไม่ออกหรอก ว่าอาหารมื้อหนึ่งนี่จะทำให้ร่างกายเราโตขึ้นวันละกี่เซน เผลอประเดี๋ยวเดียว แล้วก็เปลี่ยนจากวัยทารกมาเป็นวัยเด็ก วัยหนุ่มสาว เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ เราจะเร่งรีบ เราจะเร่งร้อนไม่ได้ เหมือนต้นไม้ เหมือนร่างกายของเราอย่างนี้แหละ มันจะค่อยๆเจริญเติบโตไปทางจิตใจ เมื่อเราทำสมาธิทุกๆวัน ปฏิบัติธรรมทุกๆวัน ฝึกใจหยุด ฝึกใจนิ่ง ให้มีชั่วโมงหยุด ชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางให้มากๆ เหมือนนักบินที่มีชั่วโมงบินอย่างนั้น สมาธิก็จะค่อยๆถูกสะสมไปทีละน้อย ทีละน้อย ใจของเราที่หยาบ ก็จะค่อยๆถูกขัดเกลาให้ละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่เป็นมลทินของใจเราที่ไม่บริสุทธิ์ ก็จะถูกขัดเกลาไปด้วยเช่นเดียวกัน ในที่สุดใจก็บริสุทธิ์ขึ้น ละเอียดขึ้น แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะสมหวังกันทุกคน โอวาทเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดวงตะวันแห่งสันติภาพ
หมดเวลาแห่งความฝันแล้วเพราะความจริงกำลังจะเกิดขึ้นโลกไม่จำเป็นต้องมีทหารสงครามภายนอกจะไม่มีเมื่อสงครามภายในใจยุติลงไม่ต้องมีห้องอันกว้างใหญ่ไม่ต้องมีการประชุมกันเพียงแค่ทุกคนหลับตาเบาๆไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแค่ทำใจนิ่งๆสบายผ่อนคลายนึกถึงดวงตะวันที่กลางกายเมื่อสงครามภายในใจยุติลงไม่ต้องมีห้องอันกว้างใหญ่ไม่ต้องมีการประชุมกันเพียงแค่ทุกคนหลับตาเบาๆอย่างสบายอย่างสบายให้ได้ตลอดเวลาไม่ช้าก็จะเข้าถึงความพึงพอใจที่ไม่ ต้องการอะไรอีก นอกจากการให้ความรักปรารถนาดีต่อกัน โลกจะรื่นเริงทั้งกลางวันและกลางคืน สันติภาพของโลกเริ่มจากสันติสุขภายในใจ ด้วยวิธีง่ายๆอย่างนี้เอง สันติภาพของโลกเริ่มจากสันติสุขภายในใจ ด้วยวิธี ง่ายๆอย่างนี้เอง
สาธุ